กลับมาต่อกันที่ True Insider ค่ะ อย่างที่เกริ่นไปในช่วงที่แล้วค่ะคุณผู้ชมเราจะมาพูดถึงพระเอกที่ร้าย หลายๆ คนคิดนะคะ ร้ายนี่เป็นขาโหดหรือเปล่า เป็นแบบตบจุดหรือเปล่า จริง ๆ ไม่ใช่ค่ะ ร้ายกว่านั้น เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของฆาตกรที่ร้ายนะคะ จนน่ากลัวจนได้รับขนานนามว่าเป็นอาชญากรที่น่ากลัวที่สุดในโลกภาพยนตร์ค่ะ
When the music stops, you see him in the mirror standing behind you.
ถ้าจะพูดถึงภาพยนตร์ที่ชวนให้ขนลุกลุ้นระทึก สนุกไปกับเนื้อหาแล้วแล้วก็ ภาพยนตร์แนวสยองขวัญน่าจะเป็นคำตอบที่ดีเลยแหละค่ะ เพราะหนังแนวสยองขวัญถือเป็นหนังที่ได้รับความนิยมอย่างมากในทุกๆประเทศ ส่วนใหญ่เป็นหนังที่ไม่จำเป็นต้องใช้ทุนสร้างมาก แต่ได้กำไรมาก ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้เราได้เห็นหนังแนวนี้ออกมามากมาย แต่มีเพียงไม่กี่เรื่องที่หลายคนจะจำความน่ากลัวของตัวแสดงนำในเรื่องได้ อย่างตัวละครฮันนิบาล เลกเตอร์ฆาตกรอัจฉริยะที่รู้จักกันดีในหนังสือนิยายแนวอาชญากรรมของโทมัสแฮร์ริสนักเขียนนวนิยายแนวสยองขวัญผู้ที่เป็นคนสร้างตัวละครฮันนิบาลให้ออกมาเป็นฆาตกรที่น่ากลัวที่สุดนั่นเองค่ะ
Multiple trails.
ฮันนิบาลถูกหยิบออกมาทำเป็นภาพยนตร์ถึง ห้า เวอร์ชัน โดยเวอร์ชันแรกออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ในชื่อเรื่อง Manhunter ซึ่งเวอร์ชันนี้ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากเท่าไหร่นะคะ
But in order to track him down,
The Silence of the Lambs ออกฉายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เรื่องราวในตอนนี้ว่าด้วย ดรเลกเทอร์อยู่ในคุกแล้วต้องช่วยนักสืบสตาร์ลิงไขคดี จนตอนท้ายหนีออกมาจากคุกได้ ซึ่งเรื่องนี้กวาดรางวัลออสการ์มาครองถึง ห้า ตัวด้วยกันค่ะ ฮันนิบาลออกฉายในปี สองพันเอ็ด ว่าด้วยเรื่องการไล่ล่าตัวเขาหลังจากที่แหกคุกออกมาได้จากภาคแรก
That we know of.
I must confess to you.
Red Dragon ออกฉายในปี สองพันสอง เป็นการเล่าย้อนกลับไปว่าทำไมดรเลเทอร์ถึงถูกจับได้จนต้องติดคุกในภาคแรก และสุดท้าย Hannibal Rising ออกฉายในปี สองพันหก ที่ตอนนี้เป็นการพูดถึงชีวิตของฮันนิบาลในวัยเด็ก และทำให้ได้รู้ว่าจุดเริ่มต้นของการเป็นฆาตกรโรคจิตนี้เกิดขึ้นได้เพราะอะไร
What he
Has is pure empathy.
ล่าสุด ฮันนิบาลยังถูกหยิบนำเรื่องราวมาทำในเวอร์ชันซีรีส์ด้วยค่ะ โดยในซีรีส์เป็นการเล่าเริ่มต้นในตอนที่สองของหนัง ในตอนที่วิลเกรแฮมและคุณหมอยังเป็นมิตรที่ดีต่อกัน และยังช่วยกันสืบสวนคดี จนดำเนินมาถึงช่วงท้ายของซีซั่นที่เริ่มเปิดเผยพฤติกรรมที่แท้จริงของเขา และมีเพียงวิลที่รู้ความจริงแล้วว่า คนที่เขามาปรึกษาด้วยบ่อยทุกครั้งนั้น แท้จริงแล้วเป็นอย่างไร ความน่าสะพรึงของซีรีส์เรื่องนี้ดำเนินมาจนถึงซีซั่นที่สามแล้วค่ะ และคาดว่าน่าจะสร้างความจิตต่อเนื่องขึ้นเรื่อยๆ อย่างแน่นอนค่ะ
แหมก็หวังว่าจะถูกใจนะคะ คอหนังสยองขวัญถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ลองไปชมได้นะคะ ในเวอร์ชันภาพยนตร์ค่ะ ส่วนสำหรับเวอร์ชันซีรีส์นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามชมได้วันนี้ค่ะสามทุ่มตรงนะคะ ทางช่อง เอ เอ็กซ์ เอ็น เอช ดี สามสามหก แล้วก็ หนึ่งสี่สี่ ค่ะ วันนี้รายการ True Insider นะคะ หมดเวลาลงแล้วพบกับรายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกแห่งวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ประเด็นไหนร้อนเราเจาะลึก เรื่องไหนดังเราตามติด ข่าวไหนโดนเราจะขยาย ทุกเรื่องที่คุณไม่รู้ คุณจะได้รู้จนคุณต้องหยุดและฟัง เพราะเราคือ True Insider ค่ะ วันนี้เอ๋ยสุธาดาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ